กราบ กราบ
ญาติธรรมผู้มีบุญทุกท่านน้อมกราบถวายความเคารพแด่พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระภาวนาพัฒนานุสิทธิ์พร้อมแล้ว กราบ กราบ กราบ
ขอความเจริญ จงมาเกิดมีแก่ท่านผู้เข้าร่วมปฏิบัติผู้มีบุญทุกท่านในภาคบ่าย เรียกสามัคคีปฏิบัติจากบ่ายโมง ไปถึง 4:30 น.เป็นวัน ที่ 4 ของการอบรมวันที่ 12 พฤษภาคม นั้นการ เมื่อตอนเที่ยง เอามาให้ท่านไปทำกรรมฐานด้วยการนอนกำหนด7 นาที มีใครไปนอนกำหนดได้บ้าง7 นาที สาธุ ต้องกำหนดให้ได้ <laughs> ถ้าท่านกำหนดการนอน7 นาทีไม่ได้ท่านจะปล่อยวางไม่เป็น ท่านจะปล่อยวางไม่เป็นเวลามีเรื่องราวก็แบกเอามาไว้ในใจเก็บอมทุกข์ไว้ ถ้าเราปล่อยวางเป็นน่ะ พอกำหนดปุ๊บหลับเลย7 นาทีตื่นมาสดชื่น อิ่มเพียงพอ นั่นแหละการรู้จักปล่อยรู้จักวางถ้างั้น ในการทำสมาธิตามรูปแบบเนี่ย ถ้างั้นเราจะไม่ปล่อยเราจะเวลามีปัญหาอะไรเราก็จะเก็บมา อมทุกข์ คลายไม่เป็น นั่นเวลามาเรียนกรรมฐานจึงอยากจะนอนหลับกี่ชั่วโมงก็ได้หลับแต่หลับสั้นง่ายหลับสั้นกำหนดปุ๊บ3 นาที5 นาที7 นาที อิ่มเป็ดเลย แล้วก็เป็นการ ทำสมาธิโดยการนอนกำหนดเนี่ย สุขภาพดี ไม่ค่อยมีโรคมีภัยเพราะไม่แบก ไม่ค่อยแบกอะไรไว้ นั่นคนที่กินยานอนหลับเนี่ยเพราะเขาชอบอมทุกข์เก็บอารมณ์เก็บ มีเรื่องอะไรก็เก็บไว้ นะ งั้นพอเก็บไว้เวลาท่านมาปฏิบัติเนี่ย พอเวลามาปฏิบัติมันก็จะเกิด อาการผลข้างเคียงของบาปที่เราสะสมไว้ในใจชอบอมความทุกข์ไม่รู้จะปล่อยหรือจะวางเนี่ย เวลาเรามาปฏิบัติสภาวะมันจะเกิดเช่นมันคลื่นไส้อาเจียนมันอยาก เวียนหน้า มีใครเป็นบ้าง เวลาปฏิบัติรู้สึกเวียนหน้าอยากจะเจียนมันรู้สึกคลื่นไส้ภายในนะพวกนี้อมทุกข์มาก มันจะแสดงอาการ วิธีการคลายวิธีให้เกิดได้นั้นต้องกำหนดเวลาได้นั่นต้องกำหนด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 นั้นเวลามันเดินจงกรมเนี่ย เวลาเราเดินจงกรม มันพระปรับเปลี่ยนจันตูโมด็อกเตอร์เนี่ยพาท่านเดินเนี่ย พอท่านกำหนดได้เนี่ย พอกำหนดเวลานอนได้เวลาท่านเดิน เวลาเราพาท่านพาเดินรู้เลยว่าท่านใช้ท่าสุดท้าย เป๊ะเลย จิตมัน จะรองรับได้หมดเลย นั่นพอจิตเรารองรับที่รู้เข้าใจ รู้ว่าท่านพาไปเดินท่าสุดท้ายพอดีเลยนึกในใจถูกเป๊ะหมดเลยนั่นคือเริ่มกำหนดเวลาได้ เริ่มกำหนดเริ่มรู้จักปล่อยวางได้อารมณ์ พอจิตที่เป็นกำหนดเวลาได้เนี่ยมันจะมีพลังงาน พลังงานเหมือนที่โยม บอกว่า ลูกไม่เหมือนเดิม ผิดปกติมาก ทำยังไงดี เมื่อก่อนกตัญญูเรียบร้อยทุกอย่างพอ ไม่ได้ยุ่งช่วงหลังรู้สึก มีแต่ความอยากได้ ความอยากได้จากพ่อจากแม่เนี่ย นั่น โยมต้องทำตามบอกเนี่ย ทำกำหนดเวลานอนได้กำหนดเหมือนพาเดินจงกรมกำหนดได้แล้ว พอยอมปฏิบัตินั่งสมาธิสวดมนต์ภาวนาก็ จับอารมณ์ได้ปุ๊บกำหนดยกบุญเนี่ยเขามีปัญญามีความสุขความเจริญพุทโธให้ลูกโชคดีมีปัญญาเนี่ย พอกำหนดได้เกิดสภาวะเนี่ยเปลี่ยนเลย ถ้าเป็นผู้ปฏิบัติธรรม พอเหมือน ท่านกรีวัฒน์เนี่ย ตอนนี้ท่านไปรับใช้ ดูช่วยดูแลเณรตัวน้อยๆนะ มาชิดเอามาเลี้ยง เณรส่วนใหญ่ก็คือลูกหลานของโยมที่เขาไม่เอาแล้วอ่ะดื้อ <laughs> ไม่ไหวแล้วก็เลยเอามาให้ที่วัด <laughs> เอามาวัดให้อบรม แล้วก็อยู่ในด้วยอบรมด้วยเหตุการณ์ทั้งหลายมันเต้นกรรมนั่นก็โยมที่อยู่ในโซนนั้นไม่ใช่เป็นชาวพุทธส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกคริสต์ พวกอิสลาม ก็ไม่ได้มาดูแลวัดวัดต้องพึ่งตัวเองมากบิณฑบาตก็ไม่เพียงพอ อันนี้สองทั้งหมดมาจากที่เด็กเด็กนั้นดื้อเพราะดื้อความที่ดื้อแม่พ่อเลี้ยงไม่ไหว ไม่รู้จะแก้ไขยังไงคิดว่ามีแต่เอาไปอยู่กับพระ น่าจะช่วยอบรมได้ ความดื้อความสนก็เลยมาอยู่วัดก็ยังลำบากเลย ครูบาอาจารย์หาอาหารไม่เพียงพออีก <laughs> แต่ท่านกิวัตเนี่ย พอท่านปฏิบัตินะให้ท่านพยายามพาเณร นั่งสมาธิด้วยพาทำสมาธิ เดี๋ยว พอเณรบางองค์เนี่ย ถ้าเกิดนั่งสมาธิ จิตเด็กที่บริสุทธิ์มันศรัทธาที่มันเกิดในบุญอำนาจบุญอ่ะมันมีสมาธิมันเกิดมีฌานขึ้นมาเนี่ย มันคิดอะไรมันจะเป็นเลย นะถ้ามีฌานคิดอะไรจะเป็นอะไรคิดว่าเกิดสมาธิคิดว่า น่าจะได้มีคนเอามาเลี้ยงได้ก็มาแล้ว มันจะมาเลย แล้วก็ให้ทำให้เด็กพวกนี้กลุ่มพวกนี้จะมีความศรัทธาโอ้สมาธิมีพลังงานกันนี้ นั่นพยายามให้ทำสมาธิหนึ่ง นะที่จะมาพูดให้ท่านทั้งหลายฟังประจำว่า ถ้าจะแก้ปัญหาได้หนึ่งต้องศีลบริสุทธิ์ ต้องพยายามให้ศีลบริสุทธิ์ สอง พยายามภาวนาอยู่ในปัจจุบันให้ได้พุทโธโชคดีพุทโธโชคดีเธอทำอะไรเดินไปตรงนี้ในโยมมาเริ่มต้นปฏิบัติเนี่ยต้องภาวนาให้ได้พุทโธโชคดีพุทโธโชคดีล้างหน้าพุทโธโชคดี ล้างจานล้างทุกอย่างให้อยู่ในพุทโธโชคดีอยู่ในองค์ภาวนา สาม เนี่ยหัวใจคำสอนหัวใจพระอรหันต์หรือหัวใจของพระพุทธเจ้า แก้หัวใจของวิปัสสนาตัวก็คือทุกอย่างไม่เที่ยงทุกอย่างไม่เที่ยงเวลาเกิดสภาวะใดทุกอย่างไม่เที่ยงทุกอย่างเป็นทุกอย่างเป็นอนัตตาเนี่ย สี่ เหมือนที่ท่านมาอยู่หลายคน ก็ต้องพยายามอยู่ในมุมสงบ เหมือนไม่มีใครอยู่ด้วย การยืนการเดินการนั่งในที่สงบสงัดเป็นอุดมมงคล พอทำตรงนี้ได้เนี่ยมันจะมาเอง เรื่องการเป็นอยู่มันจะมาเองทุกอย่าง นั้นต้องศีลต้องบริสุทธิ์แล้วก็อยู่ด้วยการภาวนามันยอมที่ ยอมยังปล่อยวางไม่ได้ก็ไม่ได้เพราะยอมภาวนาน้อยต้องภาวนามาก ภาวนาแล้วก็ไม่ต้องใส่ใจใครเลย ถ้าการปฏิบัติเพื่อให้เกิดการกำหนดได้ต้องเหมือนวันนี้จริงแล้วไม่ได้นานแค่กำหนดวันเดียวได้เลย แต่มีเงื่อนไขว่าไม่ต้องวุ่นวายใครเลยไม่ต้องสนใจใครจะมีเสียงใครจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ ตัดเลยดูคนดูตัวเองคนเดียวเดียวอยู่มีสติอยู่ดูตัวเองคนเดียวแล้วมีความมีสภาวะกำหนดในอิริยาบถเดินเนาะนั่งเนาะแล้วก็ ถ้ามีเสียงอะไรมาก็ถ้ามันรู้สึกเราถูกใจเนี่ย จะได้ยินเนาะไม่ต้องไปสนใจ แค่นั้นแหละ กำหนดได้เลย ที่กำหนดได้เพราะเห็นใครเสียงหันไปหันซ้าย <laughs> ไม่มีทาง <laughs> เพราะจิตตันไปดูภายนอกนะ ใช่ไหมยอมที่กำหนดได้นอนอ่ะ ต้องสนใจไงมันจะกำหนดได้เลยนี่ นั่นคนที่กินยานอนหลับ ผลข้างเคียงมากเนี่ย จริงแล้วต้องวันเดียวกันนั่นแหละ ตั้งสติแต่มีเงื่อนไขว่าต้องตั้ง 100% เลยไม่ต้องไปสนใจใครเลยแล้วมันจะเกิด เพราะท่านมาเรียนวิปัสสนากรรมฐานนะวิปัสสนาก็ทำความเข้าใจกับท่านแล้วว่า วิปัสสนาเนี่ย คือ วิแปลแจ้งปัสสนาคือปัญญาปัญญาเห็นแจ้งเห็นตามความเป็นจริงความเป็นจริงจริงแล้วเรายังไม่ถึงความเป็นจริงที่พระสัมมา ตรัสสอนไว้ แต่เราทำความเป็นจริงโดยสมมุติสัจจะความจริงโดยสมมติสัจจะคือความจริงโดยสมมติเราก็ต้องมีแต่พอเราปฏิบัติเนี่ยเราต้องเอาความจริงโดยปรมัตถ์ นะคำว่าความจริงโดยปรมัตถ์ไม่มีผู้หญิงไม่มีผู้ชายไม่มีกลางวันไม่มีกลางคืนไม่มีร้อนไม่มีหนาว ฉะนั้นวิธีการทำตรงนี้ได้ก็คือเวลาเรานั่งสมาธิที่เจ็บมันเป็นการสมมติขึ้นมา จริงแล้วไม่มีความเจ็บวิปัสสนาเนี่ยเพราะเจ็บเพราะเราหลงว่านี่คือความเจ็บ ความเจ็บคืออดีต ที่เราสะสมมา เพราะเราเกิดจากวิชาเนี่ย เราเกิดมาจากวิชาเกิดจากพ่อแม่ปู่ย่าตาพ่อแม่เราก็สอนว่านี่คือตัวเรานี่คือแขนเรานี่คือพ่อเรานี่คือผู้หญิงนี่คือผู้ชาย อันนี้คือร้อนอันนี้คือหนาวนี่คือกลางวันนี่คือกลางคืนเลยมันติดเป็นอุปาทานสะสมเป็นภพเป็นภูมิมาเลยเราหลง ในคำเพราะมันเกิดจากวิชาเนี่ยเราก็เลยเข้าใจว่านี่คือผู้หญิงน่าจะเป็นผู้หญิงจริงไม่ใช่ เขาสมมติ แต่พอเป็นวิปัสสนาปุ๊บเราโอ้มันต้องไม่มีผู้หญิงผู้ชายกำหนดเป็นธาตุเป็นธรรมชาติ เห็นให้เป็นธาตุเป็นธรรมชาตินั่นจึงจะ พอมี ปริยัติเป็นอย่างนี้แล้วเขาก็กำหนดตามเรื่อยๆสู้สู้สู้โอ้ที่เจ็บความเจ็บไม่จริงเนี่ยพอเราอดทนหรือสู้กับมันหน่อยเดี๋ยวมันหายหมดเลย เพราะมันเป็นธาตุเป็นธรรมชาติ แต่ท่านในพื้นฐานจึงเราพูดไปเข้าใจยาก นั่นเราต้องเจริญสติด้วยการอยู่ในปัจจุบันให้ได้ ต้องอยู่ในปัจจุบันให้เป็นปรมัตถ์ให้ได้นะแต่คำนี้ง่ายง่าย ถ้าคน ปฏิบัติจะเข้าใจง่ายแต่ถ้าคนไม่ค่อยได้ปฏิบัติจะเข้าใจยากมาก เพราะเราไม่รู้จักปัจจุบันนะเราเข้าใจปัจจุบันคือหายใจเข้าพุทโธ ปัจจุบัน มันเป็นธาตุเป็นธรรมชาติไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลไม่มีกลางวันคืนเรียกปัจจุบัน ที่สมบูรณ์ นั้นเราต้องกำหนดให้สมบูรณ์กำหนดไปเรื่อยเกิดเริ่มสะสมพลัง นั่นจึงในคำสอนของพระสัมมาเจ้า จึงสอนพวกเราไว้ว่าผู้ใดเห็นทุกข์ ผู้นั้นเห็นธรรม ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นตถาคต เห็นธรรมเห็นพุทธเจ้าเห็นตถาคต ฉะนั้นความทุกข์มันสอนนั้นเวลาเราเดินจงกรมก็ดีนั่งสมาธิก็ดีเวลามันเจ็บอย่าไปตามใจมัน สู้หน่อย นะ พอใจเข้มแข็งสู้เดียวมันถ้าเราตามใจจะไม่เกิดเพราะความทุกข์เนี่ยความทุกข์นี่สอนคนให้ได้ดีนะ ความสบายจะไม่สอนใครได้ดีนั้นเวลาเรามาปฏิบัติธรรมต้องอยู่ให้มีให้มันให้ผ่านมันเจ็บอดทนหน่อยสู้มันบางทีจะมาบอก ทำเรียกว่า ทำแบบ ยอมตาย เพราะยอมตายมันหรือบางทีแค่ พอเราเริ่มกำหนดสติได้เนี่ย ถ้ามันเกิด ไม่ว่าจะเป็นเจ็บไม่ว่าจะเป็นหรือจุกหรือมันมึนศีรษะหรืออะไร ลักษณะมันเจ็บเนี่ย บางทีเราก็แผ่เมตตาไปนะ พุทโธโชคดีบางทีมันคลายพืชเลย จะให้บุญได้ นะ นั้นเราต้องหาโฟกัสตัวเองโฟกัสที่สำคัญคือเราอยู่ในศีลสมาธิปัญญา ต้องอยู่ในการสำรวมต้องอยู่ทำกรอบแต่ถ้าท่านไม่ทำตามกรอบที่ครูวางไว้เนี่ยเข้าใจยากมาก นั้นต้องพยายามสะสม ในการเจริญสติในจึงใน ที่เราสวดตอนเย็นเนี่ยเมื่อวานเนี่ย ในทางสายกลางเนี่ย ในทางสายกลางจึงเป็นตัวกำหนดทิศทางของการเป็นชาวพุทธสมบูรณ์ไปสู่ความพ้นทุกข์เนี่ย ศีลสมาธิปัญญา แต่พอเราสวดปุ๊บสวดก็คือ ปัญญามาก่อนศีลอยู่ตรงกลางสมาธิอยู่ข้างล่าง ถ้าเราสวด ก็คือให้เราทำทิฏฐิ ให้เราทำความเข้าใจเวลาเราปฏิบัติ ที่จะไปสู่ ตามคำสอนพระองค์ต้องทำทิฏฐิความเห็น ในสัมมาทิฏฐิความเห็นทุกข์เหตุเกิดทุกข์ดับทุกข์ทางถึงเอาทุกข์นะ ไอ้ความเห็นตัวนี้ต้องเชื่อบาปมีจริงบุญมีจริงความดีมีจริงนะแต่สัมมาทิฏฐิเนี่ย แต่ ต้องทำไปสู่อริยสัจสี่ทุกข์เหตุเกิดทุกข์ดับทุกข์ทางถึงเอาทุกข์นะ ต้องทำความเห็นให้เห็นอริยสัจสี่เห็นความทุกข์ความทุกข์เกิดจากอะไร ความทุกข์ในตัวนี้มันเกิดจากอะไรเกิดจากตัณหา เกิดจากกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาที่มันสะสมเป็น สะสมมาเนี่ยที่สะสมเป็นภพภูมินั่นความทุกข์ทั้งหลายของคนเกิดจากสามอย่างเกิดจากสามอย่างเนี่ยคือความเกิดจากกามตัณหาความอยากได้ในกามในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัส รู้ธรรมอารมณ์ด้วยใจ เกิดจากวิ กามตัณหาภวตัณหาความอยากมีความอยากเป็นความ อยากได้อยากดีอยากเป็นใหญ่เป็นโตเนี่ยพวกนี้ก็เกิดจาก ภวตัณหาแต่บางทีนะก็เราไม่รู้สะสมเราสะสมมันเห็นเศรษฐี รวยปุ๊บเราก็อยากเป็นเศรษฐีอยากได้ด้วยความที่เราสะสมมาเนี่ย หรือเห็น บ้านสวยเราก็อยากได้บ้านสวยคิดโดยเราไม่รู้ตัว เนี่ยเป็นพวกตัณหาเลยมีความทะยานอยากอยากได้อยากมีอยากเป็น แต่ตัณหาในการปฏิบัติเนี่ย วิภวตัณหาความอยากไม่อยากมีความอยากไม่อยากได้แล้ว ไม่อยากหายใจขนาดนั้นนะ แม้แต่ไม่อยากมีชีวิตอยู่ก็เป็นตัณหาท่านจำไว้นะ เพราะต้องการให้เราทำหน้าที่โดยไม่ต้องเรียกร้องสิทธิ์ ทำหน้าที่ผู้ปฏิบัติธรรมไปสู่ความเป็นธรรมชาติเหมือนต้นไม้เนี่ย มันออกออกซิเจนมันออกให้คุณให้ความร่มเย็นเนี่ย พอมีคุณค่าเราก็ต้องดูแลรักษานั่นวิภวตัณหาจึงเป็นความไม่อยากมีความพออยากเป็นความไม่อยากได้ จึงเรียกตัณหา เพราะต้องการให้จิตเราคนชาวพุทธจิตเราเนี่ยไปสู่ความ เป็นผู้ทำไปสู่ธรรมชาติ น่ารักษาสีแค่ทำความเห็นตรงนี้ นะเวลาเราทำสมาธิปฏิบัติจึงในทางสายกลางอยู่ว่าต้องเดินทางทิฏฐิต้องทำความเห็นอย่างเห็นอย่างนี้ เห็น ที่สมมติแต่เรามาปฏิบัติธรรมเพื่อวิปัสสนาเนี่ยเพราะเราต้องการให้ตัดเวรตัดกรรมมันคือตัดกิเลสตัดความโกรธความโลภความหลงเราต้องทำความเห็นตรงนี้ให้ตรง แล้วก็ความดำริ นะตัวปัญญาเนี่ยความคิด นั้นเวลาท่านปฏิบัติ ที่ท่านทำสมาธิไม่ได้ต้องตัวสองเนี่ยสำคัญมาก ความคิด เพียงแต่ความคิดเนี่ยเป็นตัวขวางความคิดอะไร ความคิด พยาบาท คิดพยาบาทเคยคิดไม่ชอบใครพยาบาทคนนี้ไม่น่าเลย คิดนะมันผิดทันทีเลย ความคิด มัวเมาในกามความคิด นั่งมีความรู้สึกว่าอยากจะกินอันนั้นกินอันนี้เนี่ยมัวเมา ความคิดไม่ได้เลยเนี่ย มันตัวขวาง แล้วก็คิดเบียดเบียน เห็นใครที่ไม่ค่อยได้เราไม่อยากให้อยู่ใกล้เรามีความคิดยังไม่ทำเลยเพียงแต่คิดเนี่ยนี่คือตัวขวางของการปฏิบัติ นั่นสามอย่างเนี่ย ท่านต้องให้อยู่ในปัจจุบันไม่ต้องปล่อยความคิดพวกนี้แต่ถ้าท่านคิดตรงนี้มันจะมีอุปสรรคทันที มันที่ทำไมนั่งไปหรือเดินไปมัน เราค่อยพยายามสังเกตดูเวลาเราเดินเรานั่งเนี่ย เราเจริญสติเนี่ย ทำไมตอนเช้าเรานั่งได้ เอ๊ะตอนบ่ายทำไมมัน นั่งไปอึดอัด ทั้งหมดรวมส่วนใหญ่ก็มาจากสามอย่างเนี่ย มาจากเพื่อความคิด อยู่ๆมีความคิด อยากจะทานทุเรียนเป็นต้น หรือความคิดอยากจะทานที่เราชอบเนี่ย อันนี้ตัวอุปสรรคนะ ความคิดยังไม่ทำเลยไม่ได้ทำอะไรเลยเพียงแต่ความคิดแล้วคิดเห็นคน มีความรู้สึกไม่ชอบ คนนั้นคนนี้เนี่ยนี่เป็นอุปสรรคทันทีเลย แล้วก็ ไม่อยากให้อยู่ใกล้เรามีความคิดเบียดเบียนไม่อยากให้วุ่นวายกับเราเนี่ยอย่างนี้เรียกว่า เป็นตัวอุปสรรคของการปฏิบัติ นั้นเราต้องทำทิฏฐิตัวเนี้ยคือเรียกตัวปัญญา พอทำ ทิฏฐิสัมมาทิฏฐิกับสัมมาสังกัปโป ได้เข้าใจแล้วเราก็มาลองเพราะเรามาอยู่ที่ Watklongtalong ในการปฏิบัติเราก็ปิดวาจาอยู่แล้วสัมมาวาจา สัมมากัมมันโตการงาน เราไม่ได้ทำบาปไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่พฤติผิดในกาม ไม่ฆ่าตั้งแต่มดแมงแมลงน้อยต้องจิตปราณีตนะ วาจาปกติให้ปิดอยู่แล้วแล้วก็อาชีโวคือการเลี้ยงชีวิตไม่ผิดศีลธรรมไม่ผิดกฎหมายเลี้ยงชีวิตเรามาอยู่เป็นผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยไม่มี เนี่ยเรียกว่า ศีล สัมมาอาชีสัมมาอาชีวะสัมมา วาจาสัมมากัมมันโตเนี่ยเป็นศีล แต่พอเรามาทำสมาธิเนี่ย เรามาเรียนเพื่อไปสู่ ทางพ้นทุกข์ที่สมบูรณ์ตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าวางให้เป็นพินัยกรรมก็คือ สัมมาสมาธิ พอสัมมาสมาธิเนี่ยข้อ หนึ่ง ต้องขยันมากเลย ต้องขยันมากเลยก็คำว่าขยันมากคืออาตมาจึงตั้งโจทย์ให้ท่านว่า ถ้าเจริญวิปัสสนาต้อง12ต้อง24ชั่วโมงเลยต้องมีสติกำหนดรู้ตัวเองตลอดเวลาเลยต้องตั้งใจดูสภาวะที่เป็นความจริงตลอดในความเพียรนั่นความเพียรจึงขยันมากเพียรระวังเพียรเอาออกเพียรระวังเพียรรักษาเวลาท่านจึงเวลามานั่งสมาธิเนี่ยมันวันนี้ เวลาท่านพระปลัดเปลี่ยนจตุโมด็อกเตอร์เนี่ยพาปฏิบัติ ต้องเพิ่มเวลา เคยนั่ง30นาทีต้องเพิ่มเป็น35เคยเดินอย่าเสมอ อย่าทำเพื่อให้เกิดการพัฒนา นั่นความเพียร เพียรระวังเพียรรักษามาตรฐานอย่างน้อยทำเท่าเดิม เหมือนเมื่อคืนเมื่อวานมานั่งให้ท่านนั่ง ประมาณชั่วโมง5นาทีเพราะเมื่อคืนก็เลยต้องอยู่ในใกล้เคียงกันแล้วก็เมื่อแผ่เมตตาเสร็จก็ประมาณ ชั่วโมง15นาที เพื่อรักษาระดับที่ท่านต้องอยู่ นะเพราะท่านฝึกใหม่เนี่ยนั่น ความเพียรนะข้อความทำสมาธิต้องมีความเพียรมากเพียรระวังเพียรรักษา เพียรเอาออกความไม่เรียบร้อยความไม่ถูกต้องพยายามตรวจสอบของตัวเองว่าเอ๊ะทำผิดระเบียบหรือเปล่าทำผิดกฎครูบาอาจารย์หรือเปล่า เพียรเพิ่มบุญเพิ่มดีกรีมากขึ้นพยายามตั้งใจมากขึ้นเพียรความในการสำรวมในการกำหนดดูตัวเองให้มากขึ้น นั่นความเพียรในการทำสมาธิจึงเพียรมาก ข้อหนึ่งข้อสองสัมมาเรื่อง สติ ทำสมาธิต้องมีสติขาดสติไม่ได้เลย แต่สติเนี่ยเป็นสติเพื่อไปหาความพ้นทุกข์สติเพื่อความพ้นความเป็นอัตตาตัวตนเนี่ย จึงให้สติอยู่ในกาย อยู่ในจิต อยู่สติอยู่ในกายอยู่ในเวทนาเวทนาคือความสุขความทุกข์หรือเฉยเฉยในเวทนา สติอยู่ในกายในเวทนาในจิตในธรรม ในกายก็คืออยู่ในกายเราเนี่ยกายยืนเดินนั่งนอน กายหยาบกายละเอียดกระพริบตาลืมตาหลับตากระดิกนิ้วทุกอย่าง นั่นเวลามองหรือหลับตาต้องกำหนดว่าหลับตาหนอลืมตาหมดหลับตาลืมตาหนอจับแล้วก็ต้องกำหนด ถ้าเราไม่กำหนดให้ละเอียดเราก็ยังไม่รู้ว่ากายนี้สักว่ากายไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเขาเรียกกายานุปัสสนาสติปัฏฐานโอ้กายเนี่ยเป็นธาตุเป็นธรรมชาติไม่ใช่เป็นสัตว์เป็นบุคคลนั่นเราต้องมีสติกำหนดอย่างนี้ เนี่ยทางสายกลาง แต่เราชาวพุทธเนี่ย เราไม่ได้รู้ ยิ่งเราไม่เคยปฏิบัติด้วยยิ่งไม่รู้เลยว่าพุทธเจ้าสอนอย่างนี้คือไม่มีตัวไม่มีตนเป็นธาตุเป็นธรรมชาติ นั้นการที่จะเกิดการสะสมสติด้วยการกำหนดยืนหนอนั่งหนอเดินหนอจับหนอรำคาญหนอลืมตาหนอหลับตาหนอเกิด ถ้าเกิดเวทนาเช่นสุขทุกข์ก็กำหนด ให้รู้ เรียกมีสติกำหนดรู้พอกำหนดรู้ไปรู้ไปรู้ไปรู้ตามทันไปมันจะเกิดพลังงาน นะมันจึงตัดทุกตัดเวทนาตัด ความสุข บางทีเราชอบ นะเพราะเราเข้าใจว่าความสุขเป็นของเรา ความทุกข์เป็นของเรา หรือความเฉย ทั้งความสุขความทุกข์ไม่ใช่ของใครเป็นธรรมชาตินะเป็นอารมณ์ของธรรมชาติของสังขารร่างกายแต่พอดีเราไปเอาความสุขความทุกข์มาเป็นของเราก็เลยแต่เป็นตัวปัญหา นั่นเราต้องทำทิฏฐิอย่างนี้ให้บริสุทธิ์แล้วก็จะค่อยเปิดเองนะ นั่นสัมมานักกายเวทนาจิตธรรมเนี่ยนี่เพื่อผู้ที่เจริญเดินทางสายกลาง แล้วก็สัมมาสมาธิเนี่ยสมาธิคือ สมาธิในนี้เน้นมากตั้งใจมั่นชอบเนี่ยต้องตั้งใจมาก แล้วก็ตั้งใจเพื่อทำให้เกิดความบริสุทธิ์ให้จิตบริสุทธิ์ ไม่หงุดหงิดไม่ฉุนเฉียวไม่รำคาญ นะทำจิต ในการปฏิบัติในมรรคองค์แปดเนี่ย เน้นให้เข้าไปสู่ฌาน สู่ฌานฌานเป็นการพักผ่อน เป็นพลังของสมาธิที่เป็นการพักผ่อนที่พอเกิดฌานปุ๊บมันจะเกิดญาณเกิดตัวรู้ นั่น การทำสมาธิเพื่อ นั้นจึงต้องให้ไม่ให้วุ่นวาย เพื่อให้มันเกิดพลังงานให้มีสติอยู่ในตัวเองตลอดเวลา นั่นแหละพอมีสติมีสมาธิปุ๊บก็จะมีความสุขโอ้โหนั่งทำไมมันไวจังแป๊บเดียว แม้แต่การสวดมนต์เมื่อคืนถ้าใครรู้สึกว่านานแสดงว่าท่านไม่มีสมาธิ พอสวดมนต์ไปแป๊บเดียว นะ สว่างแป๊บเดียวหมดเวลาเนี่ยคือมีสมาธิมีความสุข เหมือนท่านปฏิบัติตรงนี้ถ้าท่านรู้สึกว่าโอ้โหชั่วโมงหนึ่ง2 ชั่วโมง3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงรู้สึกนานนะแสดงว่าท่านสมาธิน้อยแล้ว เพราะเราไปติดในอดีตที่เราเคยนี่คือเวลาติดเวลาแล้ว พอเราทำสมาธิไม่มีเวลาไม่มีหมดเวลาแล้ว นะมีสติกำหนดรู้อยู่ในปัจจุบันอย่างเดียวไม่มันจะมีความสุข พอเกิดสมาธิโอ้แป๊บเดียวแป๊บเดียววันหนึ่งแป๊บเดียววันเดียว นั่นในทางสายกลางเราต้องยึดตรงนี้ทำตามเรื่อยๆสะสมแต่เราต้องตั้งใจมาก อย่าเอาความรู้สึกตัวเองมาเป็นตัวกำหนดที่เราปฏิบัติไม่ได้ผลเพราะเราชอบเอาความรู้สึกตัวเองต้องเอาคำสอนที่พระองค์ตรัสรู้แล้วบอกเราไว้บางพินัยกรรมเราต้องทำตามเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะค่อยสะสม พอจิตที่ทำตามได้นะเช่นความรู้สึกทำสมาธิได้ว่างมันว่างอ่ะมันมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุข มันจะมีพลังงาน มันจะเกิดโอ้สมาธิมีพลังขนาดนี้หรือ พอคิดอะไรมันมาหมดเลย นั่น พูดยังไงก็ไม่เข้าใจต้องลงมือปฏิบัติ นั่นจะขอถวายให้ท่าน บัตรเปลี่ยนจันทุมโมด็อกเตอร์ได้นำท่านทั้งหลายปฏิบัติตามรูปแบบแล้วทำตั้งใจมากกว่าทุกวันเลย ทุกวันตั้งใจมากทุกวันนะ <laughs> แล้วก็ทำอย่างมีความสุขนะต้องมีความสุขยิ่งกว่าได้เงินได้ทอง <laughs> เพราะได้เงินได้ทองมันก็ไม่ได้มีความหมายอะไรมากมายแต่ถ้าได้สมาธิเนี่ยได้คำสอนมันเป็น ได้ พ้น เรียกพ้นบาปกรรมได้บุญกุศลที่เป็นคุณค่าได้แก้วที่ประเสริฐเกิดที่ในใจเราเนี่ยในเรามหาแก้วพ้นจากการเกิดแก่เจ็บตายนั้นเราต้องทุ่มเทนะตั้งใจเดี๋ยวจะค่อยเป็นเองนะ
ขอนิมนต์พระสงฆ์กราบพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณ พระภาวนาพัฒนานุสิทธิ์พร้อมกัน